เราจะมาสรุปกันนะครับสำหรับตู้ rate 2ตู้นี้ที่กำลังจะจากเราไปนะอย่างเจ้ากวีญามันแล้วก็น้ำลูกพรุนก็อีกประมาณ 5 วันนะครับก็จะเป็นกำหนดการอัปเดตใหม่ซึ่งตอนนี้ยังไม่มี teaser ปล่อยออกมานะก็เลยยังไม่รู้ว่าตัวใหม่จะเป็นใคร ก็สรุปกันสั้นๆนะครับสำหรับเจ้ากวีญามันก่อนนะเป็นตัวที่อยู่ในทีมตีไวนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าผมได้ทำทีมที่เป็นแก้ทางไปแล้วนะดังนั้นจึงเป็นตัวที่ไม่ได้จำเป็นต้องทำทีมนี้อย่างเร่งด่วนในตอนนี้นะครับ ขอแยกเป็นกรณีนะครับว่าถ้าเกิดคนที่มีเพชรพอสมควรกับคนที่มีเพชรเหลือเฟือนะ ตัวเนี้ยมัน arena อาจจะโดดเด่นแต่ว่าทีม arena ปัจจุบันนะครับอย่างเจ้าทีมน้ำแข็งทีมสตาร์ดัสแสงจันทร์ก็ยังพอใช้งานได้แถมแก้ทางได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับยังถือว่า arena ไม่จำเป็นเท่าไหร่ ในส่วนของตีบอสคิวนะครับไม่มีตัวไหนที่ต้องใช้ แล้วก็ในด่านทั่วไปนะครับจากที่ผมไปทดลองในศึกผู้พิทักษ์อ่ะก็ damage ถือว่าพอใช้ได้แต่ว่าอย่าลืมว่าตัวเก่าๆที่ใช้ลุยด่านทั่วไปยังมีอีกเยอะดังนั้นตัวเนี้ย แล้วก็ความที่มันเป็นตัวแถวหน้านะครับสายแท้งเนี่ยการมีดาวเยอะๆไม่ได้จำเป็นมากในแง่ของ damage สำหรับคนที่มีดาวไม่ใช่มีเพชรน้อยๆนะครับประมาณ 50,000 ถึง 100,000 แล้วชั่งใจว่าจะกดดีหรือไม่ตัวเนี้ยผมให้ประมาณไม่เกิน 1-2 ดาวนะครับเพียงพอแล้วแล้วก็ถ้าเกิดคนที่มีเพชรดองเยอะๆแบบผมนะประมาณหลัก 3-4 แสนน่ะก็ไม่ควรจะเอาเพชรไปลงกับเจ้าตัวนี้อยู่ดีนะผมกะว่าจะไปกดนอกรอบตอนนี้มันมีอยู่ที่ 4 ดาวแล้วเดี๋ยวอาจจะกดเพิ่มอีกนิดนึงให้ได้เป็น 5 ดาวเพื่อเอารางวัลที่เป็นปั้นดาวนะครับเพื่อไปเอารางวัลตัวที่เป็นพิมพ์ตัดเพิ่มเติมประมาณนี้ตอนนี้ไม่เกิน 5 ดาวนะครับ แล้วก็ค่อยไปปั้นเอาทีหลังได้มันสามารถหาเศษได้จากพวกร้าน arena ร้านกิลแล้วก็ร้านหอยนะครับถัดมาตัวนี้อาจจะยาวนิดนึงสำหรับเจ้าลูกพรุนนะครับไม่โดดเด่น arena นะมีคนเอาไปใช้บ้างแต่อย่างที่บอก ทีม arena ปัจจุบันที่โดดเด่นมันมีหลายทีมแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ ในส่วนของการลุยด่านนะครับถือว่าใช้ยากมากๆเพราะว่าด่านหลังๆก็จะต้านทานพิษซะส่วนใหญ่นะครับกับพวกบอสอะไรพวกนี้แต่ว่าแน่นอนโดดเด่นที่สุดนะครับในการตีบอสมังกรกิลแล้วก็เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในตอนนี้นะครับเพียงแต่ว่า คุณต้องชั่งใจไว้เสมอนะว่าตัวประเภทที่เป็น damage หลักในบอสเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยน meta ได้ตลอดเวลานะครับเราก็ยังไม่รู้ว่าตัวที่จะเข้าถัดมาเนี่ย อาจจะเข้ามาปุ๊บแล้วมาแทนตำแหน่งนี้เลยก็ได้หรือเปล่าดังนั้นแน่นอนว่าควรจะปั้นดาวนะครับอย่างที่รู้ๆกันว่าผมกดตัวนี้ไปแล้วประมาณ3ดาวลุงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปกดเพิ่มอีกประมาณ4ดาวลุง ตรงนี้นะครับมันเป็นเทคนิคเฉพาะส่วนตัวของผมนะคุณอาจจะลองวิเคราะห์ดูว่ามัน สมควรทำอย่างนี้จริงหรือไม่ก็คือในทุกตัวนะครับต่อให้มันดีแค่ไหนแล้วก็เป็นตัวหลักในบอสคิวมากแค่ไหน ยังไงก็ตามนะครับผมจะไม่ปั้นมันจนสุดนะคือ5ดาวลุงเนี่ยมันคือปริมาณ max ของมันแต่เราควรจะเผื่อไว้นิดนึงเพราะอะไรเรามาดูนะครับว่าถ้าเกิดเราปั้น5ดาวลุงตั้งแต่แรกถึงแม้เราจะมีทรัพยากรเยอะ บางครั้งในช่วงเวลาที่เราไปกดระหว่าง เพื่อจะเอาดาวปั้นจาก3ดาวลุงเป็น4ดาวลุงจาก4ดาวลุงเป็น5ดาวลุงเนี่ย หลายๆครั้งอ่ะผมบอกได้แล้วว่าบางคนหมดเป็นแสนนะก็ยังไม่ได้ที่ผมเหลือช่องว่างเขาเรียกว่าช่องว่างที่เป็นแก็บอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้เราเสียเยอะเราสามารถไปเก็บเศษเพิ่มเติมได้จากอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ นี่ก็คือเครื่องมือนะครับที่ผมจะใช้ต่อยอดถ้าเกิดได้4ดาวรุ้งมาแล้วผมจะหยุดแค่นั้นก็คือจะไปต่อยอดให้เป็น5ดาวรุ้งหลังจากการเข้ามาของตู้ใหม่ปุ๊บเนี่ย มันมีโอกาสเป็นไปได้นะที่ถ้าเกิดผมไปสุ่มตู้ใหม่แล้วมันมีโอกาสจะได้น้ำลูกพรุน เป็นไปได้เหมือนกันที่จะได้ถ้าได้มาก็คือได้มาเสริมอีกสัก20 เศษอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ในกล่องเนี้ยมันจะมีกล่อง57ชนิดที่เป็นตัวเลยนะได้เจ้าตัว น้ำลูกพรุนเป็นตัวมาก็คือเท่ากับ20เศษ1กล่องแล้วก็จะมีกล่องก็คือตรงนี้ กล่องที่เป็นเศษนะครับ รู้สึกจะมีกล่องเดียวมั้งอันนี้ได้อีก10เศษถ้าว่าตอนนี้ได้ทั้งหมด30เศษแล้วนะจริงๆผม2กล่องเนี่ยผมจำไม่ได้หรอกว่ามันได้จากทางไหนแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมแหละ และกล่องสุดท้ายจะอยู่ที่กิจกรรมนี้นะกล่องเช็คชื่อเป็นกล่อง57ชนิดเหมือนกันหมายความว่าเมื่อรวมทั้งหมดแล้วผมมี3กล่องเนี่ยถ้ามีเศษตัวที่เป็นการันตีของลูกพรุนอยู่แล้วนะครับทั้งหมด40เศษด้วยกัน มันจึงเป็นแนวคิดเฉพาะตัวของผมนะครับที่จะเว้นช่วงเอาไว้1ดาวไม่อัพเต็มแต่แรกแล้วไปลุ้นปั้นต่อเนื่องหลังจากที่ตู้ถัดไปเข้ามาประมาณ 1-2 สัปดาห์สุดท้ายมันจะสามารถทำ5ดาวรุ้งได้เหมือนกันณตอนนั้นถ้า meta ยังไม่เปลี่ยนเราก็จะได้ตัว5ดาวรุ้งลูกพรุนไปตีบอสมังกรคิว ในที่สุดอยู่ดีนะครับ แล้วก็ในขณะที่กวีญามันอย่างเงี้ยผมก็จะทิ้งช่วงเห็นไหมตัวเก่าๆเนี่ยผมก็จะทิ้งช่วงเอาไว้ที่ประมาณ4ดาว5ดาวนะครับแล้วก็สุดท้ายมันจะไปปั้นเป็น5ดาวรุ้งได้ทุกตัวอยู่ดีนะไม่ว่าจะถักทางไหนเช่นได้แถมมาจากตู้ทั่วไปแล้วก็ กล่องนะครับกล่องเนี่ยก็จะมีมาเรื่อยๆตอนนี้ผมเคยบอกไว้นะครับกล่องเนี่ยเป็นตัวช่วยให้เราประหยัดเพชรได้อย่างมาก นี่ก็คือวิธีคิดทั้งหมดของผมนะครับเกี่ยวกับการสุ่มตู้เลทแล้วก็ตัวไหนควรปั้นเท่าไหร่รวมไปถึงเทคนิคที่ช่องว่างแก็บนะครับในการให้เราประหยัดเพชรไปได้มากขึ้นอีกไม่อย่างนั้นผมซึ่งเป็นสายเติมน้อยไม่มีทางจะดองเพชรได้เพียงพอที่จะมาสุ่มได้ทุกตู้แล้วก็มารีวิวในระดับที่ดาวพอสมควรให้เพื่อนๆดูได้นะครับ แล้วก็แถมให้อีกตัวหนึ่งนะครับที่เข้ามาพร้อมกันเลยนะสำหรับเจ้า3ตัวไตรพาโคนก็คือแคปไซซินเพียงแต่ตัวนี้มันเป็น super epic ผมจึงขอไม่ใช้นิยามคำว่าควรปั้นหรือไม่ควรปั้นคนกดดาวเท่าไหร่เพราะเพื่อนๆรู้กันดีว่าสายฟรีสายเติมน้อยมันก็มีทางเลือกแค่ว่าจะเอาการันตีหรือไม่นะครับแต่รอบนี้ระยะเวลาที่นานพอสมควรคิดว่าแม้จะสายฟรีนะครับก็น่าจะได้ประมาณ 1-2 การันตียิ่งมีกิจกรรมกระดานซากุระเข้ามาด้วยถ้าขยันมากพอนะครับก็มีโอกาสได้ถึง2ตัวด้วยกันนะ 2-3 ตัวประมาณนี้ เราขอวิเคราะห์ในแค่ข้อดีข้อเสียแล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวนี้ผมมองว่ามันเข้ามาไม่ค่อยโดดเด่นมากเท่าไหร่นะครับในระดับที่เป็น super epic ก็หลายๆคนจะเอาไปใช้แค่เอาไปยืนคู่ตำแหน่งโฮลี่ในทีมทั่วไปสตาร์ดัสแสงจันทร์แล้วก็ไปแทนตำแหน่งของหมาป่าแคนดี้ซึ่งเอาจริงๆนะ2ทีมเนี้ยไม่ว่าจะเป็นแคปไซซินหรือหมาป่าแคนดี้ผมไม่รู้สึกว่ามันเอาชนะ แพ้ชนะนะครับยากง่ายต่างกันมากผมจึงไม่คิดว่าตัวนี้มันสำคัญมากขนาดนั้นจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่ว่านั่นแหละเอาแค่การันตีไว้ติดไว้ในอดีตก็พอนะครับแต่อนาคตไม่แน่ถ้าดาวมันเยอะขึ้นอาจจะถูกนำไปใช้ในทีมที่มันหลากหลายกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องมารอนะครับรายละเอียดของ teaser กับ patch note กันต่อนะก็คิดว่ารอบนี้อย่างที่ผมบอกวิเคราะห์ไปนะครับว่าน่าจะเป็น patch ใหญ่แล้วก็ตัวที่เข้ามาน่าจะเป็นตัวที่มีความสำคัญในด้านใดด้านหนึ่งก็เลยอาจจะให้เพื่อนๆนะครับดองตัวที่เป็นเพชรไว้พอสมควรนะอย่าเพิ่งไปกด2ตัวนี้เยอะเอาแค่ระดับตามที่ผมบอกนะครับก็ลูกเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าลูกพรุนเนี่ยสำหรับคนที่เพชรไม่เยอะนะครับ 50,000 ถึง 100,000 อาจจะกดไว้สักไม่เกิน5ดาวถ้าสามารถทำได้นะแต่ถ้าเกิดคนที่มีเพชรเยอะๆก็ตามที่บอกนะครับ3ดาวลุ้งถึง4ดาวลุ้งเพียงพอแล้ว ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดติดตามสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ